สวัสดีครับผมข้าวนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองและหลังจาก ยู อาร์ ตัวใหม่เข้ามา ตามปกติก็ไปสุ่มกันที่ Server Amagi ก็ ก็ ก็ทองหมด งั้นเดี๋ยวไปสุ่ม Server Little N แทนละกัน แป๊บหนึ่ง โอเคมาต่อกับ Server Little N ครับ Server นี้มีอยู่ สองร้อยสามสิบเอ็ด คิว กับทองเกือบจะหกแสน น่าจะชิวๆ ต้องสุ่ม สี่สิบ โรแล้วก็ไปย่อยทีหนึ่ง แต่ได้ที่ดูเวลาสร้างไม่ได้เหมือนเดิม เอาเป็นว่า
ヨーク級従巡洋艦にばん艦。
ชิวๆไปแล้วกัน
はよ、ここ。
君はこの艦隊の指揮官？
ふわっほっほ、
มาแล้วหนึ่งลำ
小僧が指揮官か。まったく頼りない面構えじゃのう。うん、あてのセリフを遮るな。ふん、あては最強の軽巡ナトリ。そしてこっちはお供のジジイの平沼だ。これからよろしくな。
ได้อีลิทลำแรกง่ายๆก็
ロンドン級の末っ子シロップ車。ロンドン級の末っ子シロ。あんたが指揮官くん？
สบายใจอยู่ ฟ้ารัวๆเฮ้ย
あんたが指揮官くん？
เอาจริงดิ
くらえ！
少年。
สิบโรแรกก็ได้มาหนึ่งลำ ขาดโอวาริกับอันเซน เฮ้ย ไม่สิ อุนเซน จริงๆเน้นแค่ ยู อาร์ แหละ ตัวอื่นถ้าไม่ได้ชอบ Server นี้ก็คงไม่เก็บ แต่ว่า Server Amagi ก็คงเหมือนกันแหละ ยู อาร์ ก็พอ หนึ่งครึ่ง นี่ติดนิสัยว่าต้องเลื่อนขวาตลอด ลืมไปว่ามันปรับใหม่แล้ว ดูเวลาไม่ได้
あなたが指揮官？
คากะก็มา
ここが私の腕。
あんたが指揮官くん？
อุนเซน skin ดีมากเลย
ジュリオ・チェザーレ、サディア帝国。
น่าจะมาสัปดาห์หน้ามั้ง
やあ、助けを求めてるのは
ไม่แน่ใจ
私はかつて中央では
ไอดีนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ซื้อหรือเปล่า
最
少年、
เหมือนจะมีเพชรอยู่
あんたが私の指揮官か。
はよ、
โอ้โห
ここはどこ？
ふん。
อีกลำ
ここが私の腕。
ผ่านไป ยี่สิบโร คากะมาสองลำนี่คืออะไรเนี่ย โรที่สามสิบแปด หนึ่งครึ่งกับสี่สิบ
ヘイ、指揮官、ケント。
私はネバダ級戦艦の海。
อเบอร์คอมบี้
くらえ！
あなたが指揮官？
君はこの艦隊の指揮官？
Server นี้คิวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
はじめまして指揮官。私はいい。
ไม่แน่ใจว่า
少年、
จะพอหรือเปล่า
あんたが私の指揮。
は、はじめまして、指揮官。
お前が指揮官？
มา
あんたが指揮官くん？
สามสิบเข้าไปแล้ว Server หลักค่อนข้างจะดวงดีอยู่นะ คิดว่าถ้าสุ่มก็ไม่น่าจะเดือดร้อนเท่าไหร่ แต่ว่าทองหมดนะสิ น่าจะต้องฟาร์มอีกหลายชั่วโมงเลย
少年。
โชเนน
ヘイ、指揮官。
そなたが指揮官か。
ทาคาโอะก็มา
ハロー、指揮官。
私は
เทอเร่อ
も
ヘイ、指揮官。
เคนโตไดโย
ほっほっほ、
มาซ้ำแล้วน้อง
小僧が指揮官か。
ははん。
น้องหัวฟ้า
つい。君はこの艦隊の指揮官？
ชมพูก็มา
はじめまして、指揮官。
เรียบร้อย เดี๋ยวขอไปย่อยก่อนแป๊บหนึ่ง ต่อกันที่เราที่ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ ครับ หนึ่ง สี่สิบ กับ สี่ ยี่สิบ หรอ ไม่น่าใช่นะ เหมือนจะเป็น สองชั่วโมง สิบเอ็ด มั้งไม่แน่ใจ
あんたが指揮官くん？
เจ้าของตู้คนนี้
ハロー、指揮官。
私はあのバカの妹。ガス購入。
กัสกรก็มา
文字。
君はこの艦隊の指揮官。君はこの艦隊の指揮。
私はネバダ級戦艦の。
โอ้โห
小僧が指揮官か。
ไม่ได้ชอบลำนี้เลย
私はネバダ級戦艦の改良が。
混合型にばん艦。
อีเอด้วย คือนาโตรินี่ไม่ใช่สเปค ไม่ได้อยากได้ด้วยนะ แต่ว่าก็ออกแหละ หนึ่งสี่สิบกับหนึ่งเป๊ะเป๊ะหรอ ใครอะ
あんたが指揮官くん？
私はモニター。
君はこの艦隊の指揮官。
ลำที่สี่
ロンドン級の末っ子、白。
ไม่มาลำที่ห้า
はじめまして、指揮官。
ハロー、指揮官。
最上型重巡洋艦。
เสีย
あなたが指揮官？
少年、あ、少年。
โอ้โห โชเนนโรที่เจ็ดสิบเฮ้ย มาแล้ว สองหนึ่งหนึ่ง
些細な縁もここまで続いているのね。従順雲仙、指揮官様のもとでしばし身を置かせていただきます。あ、いずれ指揮官様から離れるということではなく、時々私事でおいとまをいただくということです。 <laughs> 何せ運輸が好きなもので。
ถือว่าไม่เจ็บตัวอยู่นะ
あんたが指揮官くん？
อีกสักลำไหม
少年、あんたが。
指揮官様、
อีเอจังก็มา
比叡は。はじめまして、衣笠。私はレナウン級巡洋船。
ตอนนี้เรายังขาด
はじめまして指揮官。
เอส อาร์ อยู่
私は
แต่น่าจะไม่สุ่มแล้วล่ะ
レナウン級巡洋戦艦。
พอแล้ว
君はこの艦隊の指揮官？ここが新たな戦場か。
คิงจอร์ด จ้า โอเค เจ็ดสิบโล ร้อยสี่สิบคิว เหลืออีก เก้าสิบเอ็ด เอาไว้ทำทุนกับ ยู อาร์ ไม่ก็โคลาโบนา
こういう類の修行も確か。指揮官様、雲仙相手に試してみます？